สวัสดีค่ะ พบกันกับรายการคุยกันตามประสาบ้านเรานะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ 12 พฤศจิ เอ๊ะไม่ใช่ 12 ธันวาคมนะคะ พุทธศักราช 2568 นะคะโหเหลืออีกไม่กี่วันใกล้ๆจะนับถอยหลังแล้วนะคะ ทุกคนเป็นไงกันบ้างคะ หวังว่าคนจะสบายดีกันเนอะนะคะขอโทษนะคะทุกคนอาจจะต้องปัดโทรศัพท์บ่อยๆหน่อยขออภัยด้วยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เรามาเจอกันกับแขกรับเชิญนะคะ แต่จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเรานะคะ รออยู่ก่อนแล้วค่ะทุกคนนะคะ เป็นคนที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะคะ ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร ไปกันเลย
สวัสดีครับผมพบกันกับรายการคุยกันตามประสาบ้านเฮานะครับ วันนี้ก็เจอกันครับผมมนัสผลเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะวันนี้มีสาระน่ารู้ที่มีมาให้ได้ฟังกันอีกนะครับ เดี๋ยวไปทางอะไรเดี๋ยวค่อยไปพบกันกับช่วงสาระน่ารู้นะครับแต่ตอนนี้พี่ตั๊กครับตอนนี้พี่ตั๊กน่าจะมีอะไรอัปเดตให้ได้ฟังบ้าง หรือมีอะไรก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันกับพี่ตั๊กก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกัน ช่วงนี้พี่ตั๊กก็ดูสดใสขึ้นเยอะเลยนะจริงไหมพี่ตั๊ก
โอ้โห ช่างสังเกตจังเก่งจังเลยนะ คุณมนัสพล ก็ไม่เชิงเท่าไหร่ละค่ะ คุณมนัสพลก็ยังพอโอเคบ้างแล้วนะคะ แล้วคุณมนัสพลนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ ตั้งแต่ไม่ได้เชิญมาออกรายการหรือว่า ปล่อยให้ออกเดี่ยวนี่รู้สึกว่าเหงาเยอะเลยนะ
<laughs> ก็เพิ่งจะตามเคยนั่นแหละครับ <laughs> แต่ผมก็ดีใจนะที่ได้จับรายการคู่กันกับพี่ตั๊กร่วมกับน้องๆ คนอื่นๆ ที่เป็นคนช่วยจับด้วย เอาละครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันกับสาระน่ารู้กันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกับกันต่อ ในเครื่องสุดท้ายท้ายสุดจะเป็นผมหรือพี่ตั๊กก็เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ไปฟังสาระน่ารู้เป็นอีกสักครู่ครับผม
การอบตัวด้วยสมุนไพรคือศิลปะการดูแลกายใจที่คนไทยสืบทอดมานาน กลิ่นหอมจากไพรพฤกษาลอยคลุ้ง เหมือนบทกวีที่ปลุกเร้าให้ร่างกายหายใจลึกขึ้น หลักการคือใช้ความร้อนอุ่นๆจากไอน้ำพาเอาสารสำคัญของสมุนไพร อย่างไพล ตะไคร้ ขิง ข่า ใบมะกรูด ยูคาลิปตัส กระวาน เข้าสู่ผิวและลมหายใจ เมื่อไอน้ำกระทบผิว รูขุมขนจะเปิดออก ช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือด ลดการเกร็งของกล้ามเนื้อ คลายปวดเมื่อย เหมือนปลดล็อกปุ่มลับของร่างกาย อีกทั้งยังช่วยขับเหงื่อ ขับของเสีย เพิ่มภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ ส่วนกลิ่นของสมุนไพรจะทำงานกับระบบประสาท ช่วยให้สงบขึ้น ลดความเครียด เหมือนลมอุ่นๆ โอบกอดใจในวันที่เหนื่อยล้า การอบตัวสม่ำเสมอยังช่วยให้ผิวสดชื่น กระจ่างขึ้น เพราะเหงื่อจะพาสิ่งอุดตันออกไป แต่ต้องระวังสำหรับผู้มีโรคหัวใจ ความดันสูง หรือคุณแม่ตั้งครรภ์ที่ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อน จุดเด่นที่สุดของการอบสมุนไพรคือความเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ไม่ใช่แค่ดูแลร่าง แต่เหมือนรีเซ็ตใจให้กลับมาเบาสบาย พร้อมลุยงานใหม่อีกครั้งอย่างมีพลัง
ค่ะ กลับมาพบกันกับช่วงสุดท้ายของรายการ คุยกันตามประสาบ้านเรานะคะ วันนี้ก็ไม่มีประเด็นอะไรมากมายที่จะต้องคุย แต่ก็ยังอยากทำคอนเทนต์ รายการอยู่นั่นเอง ขึ้นชื่อว่า คอนเทนต์รายการ ถ้าเราทำทุกวันหรือ ทำประจำ ทำเป็นประจำทุกวันน่ะ มันก็จะทำให้เราแบบ ไม่ว่าง นะคะ ไม่ว่างจนเกินไปเนอะ นะ ก็พยายามจะทำให้ตัวเองไม่ให้อยู่ว่างๆ เพราะว่าเรา ยิ่งเราอยู่ว่างๆ เรายิ่งฟุ้งซ่าน นะคะ เราจะพยายามที่จะแบบว่า เขาเรียกอะไรดีอะ แบบหาอะไรทำอยู่เรื่อยๆ สม่ำเสมอนะคะ ถึงจะไม่ได้เล่นโทรศัพท์ แต่เราก็แบบ ยังอยากหาอะไรทำอยู่ดี นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ พยายามจะไม่ให้ตัวเองฟุ้งซ่านจนเกินไปนัก นะคะ ก็ถือว่าเป็น โอเคนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรน่าสนใจที่จะมาคุยกันนะ แต่ก็ยังอยากจับอยู่นั่นเองนะคะ นะ ก็ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็ขออำลารายการไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้ามีโอกาส นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครอง FC ที่ฟังรายการคุยกันตามประสาบ้านเรา อ่ะ คุยกันตามประสาบ้านเฮา นะคะ สิปิดอีสานแล้วนะคะ แต่ว่า ยังพูดบ่คล่องนะคะ ยังพูดบ่คล่อง แต่ให้ AI พูด <laughs> โอเคค่ะ ก็ ขอ นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้ได้เงินแสนนะคะ ก็ขอให้รวย ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ